สำหรับพวกเราที่ใช้แอป lumafusion ในการตัดต่องานนะครับ แล้วก็เป็นสายดองโปรเจกต์เอาไว้นะครับ แบบว่าไม่กล้าลบโปรเจกต์ทิ้ง เพราะว่ากลัวจะต้องกลับมาแก้งานใหม่ หรือว่าเสียดายโปรเจกต์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กำลังเจอปัญหาในเรื่องของพื้นที่ความจุของตัวแอปพลิเคชัน หรือว่าตัว iPad ไม่พอใช้งานนะครับ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องเคลียร์งานต่างๆ หรือโปรเจกต์งานต่างๆ ที่มีอยู่ในแอป lumafusion ออกไปนะครับ คลิปนี้ผมมีวิธีในการที่จะเซฟตัวโปรเจกต์งานต่างๆ ที่เราทำเอาไว้เนี่ยนะครับเซฟออกไปเก็บเป็นไฟล์โปรเจกต์นะครับ โดยที่เราจะไปเก็บไว้ที่บริการ Cloud Drive ต่างๆ ที่เรามีนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการเซฟงานตัดต่อของเราเป็นไฟล์โปรเจกต์ทำยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปสอนคลิปนี้กันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวโปรเจกต์งานที่ผมตัดต่อเอาไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูวิธีการเซฟโปรเจกต์งานอันนี้นะครับ ออกไปเป็นไฟล์โปรเจกต์นะครับ ไม่ใช่ไฟล์วิดีโอนะครับ เป็นไฟล์โปรเจกต์งานนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเซฟทุกสิ่งอย่างที่มีอยู่บนไทม์ไลน์ของเราเนี่ยออกไปทุกชิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เสียง ไฟล์คลิปวิดีโอ หรือว่าไฟล์ text ต่างๆ เหล่านี้นะครับ วิธีการก็คือให้เพื่อนๆมาที่เมนูส่งออกนะครับ จากนั้นก็มาที่เมนู LumaFusion Project Package ตัวนี้นะครับ โดยปกติเราจะเลือกเป็นเซฟตัว Movie ใช่ไหมครับ เป็นคลิปวิดีโอ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ เราจะเซฟเป็นไฟล์ Project ก็จะต้องมาเลือกที่เมนู LumaFusion Project Package นี่นะครับ พอเด้งมาหน้านี้นะครับ ก็หมายความว่าเราต้องการจะเก็บไฟล์ที่เป็นไฟล์โปรเจกต์เนี้ยไปเก็บไว้ที่แหล่งไหนนะครับ ก็จะมีแหล่งให้เราไปเก็บไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะมีตัว Google Drive นะครับ หรือเราจะเลือกแชร์โปรเจกต์เนี้ยส่งไปให้ iPad เครื่องอื่น หรือว่า iPhone เครื่องอื่นก็ได้นะครับ โดยที่เลือกที่เมนู Share and AirDrop อันนี้นะครับ ส่วนเมนูที่ สาม ตรงนี้ Link and Folder นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่เชื่อมต่อกับแอปไฟล์นั่นเองนะครับ ซึ่งเดิมทีตัวนี้จะเป็นชื่อว่าไฟล์นะครับ ตอนนี้หลังจากที่ตัวแอป LumaFusion เวอร์ชัน สามจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ อัปเดตมาเนี่ย ตัวเมนูตรงนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนจากไฟล์เป็น Link Folder นะครับ ส่วนเมนูอันอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นแหล่งที่เราไปเก็บได้เหมือนกันนะครับ ผมก็จะไม่อธิบายเพิ่มเติมนะ เอาแค่ สาม อันนี้ ตัวอย่างนี้ผมจะเอาไปเก็บไว้ที่ Google Drive นะครับ ก็เลือกที่ Google Drive ตรงนี้ก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ จิ้มเลือกส่งออกตรงนี้ได้เลย ก่อนที่จะส่งออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่หน้านี้เราก็เช็คตรงชื่อโปรเจกต์ของเราให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเราตั้งชื่อโปรเจกต์เรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ หลังจากที่เราเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มาเลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บนะครับ ตรงนี้ถ้าใครยังไม่ได้ล็อกอินเข้าตัว Google Drive นะครับ ก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พอล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยมันมันก็จะมีเมนูแบบนี้ขึ้นมานะครับ My Drive Share with me แล้วก็ Share เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราจะเอาไฟล์โปรเจกต์เนี้ยไปเก็บไว้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็มาจิ้มที่เครื่องหมาย Export ตรงนี้ได้เลยครับ เนี่ยครับในขั้นตอนนี้ตัวแอป LumaFusion ก็จะทำการประมวลผลตัว Project File ตรงนี้นะครับ อัพขึ้นไปเก็บไว้บนแอป Google Drive นั่นเองนะครับ จากนี้เราก็รอนะครับว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ ดูตัวระยะเวลาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของตัวโปรเจกต์งานนะครับว่ามีขนาดใหญ่แค่ไหนนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ก็ ห้าร้อย กว่าเมกครับ ครึ่งจิกนะครับ ก็อาจจะต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่เราเซฟตัวนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะลบไฟล์ต่างๆ ที่มีอยู่บนไทม์ไลน์นี้ทิ้งไปได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็จะได้พื้นที่คืนกลับมานั่นเอง พอโหลดอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมี pop-up ตัวนี้เด้งขึ้นมานะครับ แจ้งเราว่าไฟล์นี้ถูกเซฟเป็นไฟล์โปรเจกต์ขึ้นไปเก็บไว้ใน Google Drive เรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนจากนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะลบตัวโปรเจกต์ตัวนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับ ก็คือเลือกที่โปรเจกต์ไฟล์ของเราแล้วก็มาแตะที่เครื่องหมายถังขยะตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบทิ้งไปได้เลย แล้วก็รวมถึงไฟล์ที่เรานำมาใช้ในโปรเจกต์งานตัดต่อของเราเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันอยู่ตรงแหล่งไหนก็สามารถไปลบที่ต้นทางทิ้งได้เลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกตัวไฟล์นี้มันถูกอัปโหลดไปเก็บไว้ที่ Google Drive เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนำไฟล์ตัวนี้กลับมาใช้งานใหม่นะครับ ก็ให้เราไปที่ Google Drive ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่เราเก็บโปรเจกต์งานเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้เลยนะครับที่ผมเซฟมาเมื่อสักครู่นี้ วิธีการนำมาใช้งานก็มาที่จุด สาม จุดที่ท้ายโปรเจกต์ที่เราเซฟเอาไว้นะครับ จากนั้นก็เลือกเมนูเปิดในครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งเพราะว่าตัว Google Drive เนี่ยมันจะทำการเรียกข้อมูลของตัวโปรเจกต์งานที่เราเซฟเอาไว้ขึ้นมานะครับ รอแป๊บหนึ่ง ขั้นตอนนี้ถ้าไฟล์เนี่ยมันจะโหลดช้าหรือว่าเร็วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขนาดของไฟล์โปรเจกต์ที่เราเซฟเอาไว้นะครับ เมื่อโหลดข้อมูลเสร็จแล้วมันจะเด้ง pop-up ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆจิ้มเลือกที่แอป LumaFusion ได้เลย แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวแอป LumaFusion ก็จะโหลดตัวโปรเจกต์นี้ขึ้นมาติดตั้งไว้ที่หน้าโปรเจกต์ให้เราแบบนี้เลยนะครับ นี่เราก็จะเห็นว่ามีโปรเจกต์ถูกเพิ่มเข้ามาตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เมื่อเราเข้ามาก็จะเห็นว่าข้อมูลทุกสิ่งอย่างที่เราเซฟไปเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นไฟล์โปรเจกต์นะครับ ก็ถูกดึงกลับมาติดตั้งไว้ในแอป LumaFusion เหมือนเดิม เท่านี้ก็สามารถทำงานต่อได้เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราใช้งานตัวโปรเจกต์นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องการที่จะลบนะครับ ในรอบนี้เนี่ยเราจะเพิ่มเติมขั้นตอนในการลบตัวโปรเจกต์ขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ ก็คือหลังจากที่เราเซฟเสร็จใช่ไหมครับ เราก็มาที่ตัวโปรเจกต์แบบนี้แล้วก็แตะถังขยะเพื่อลบนะครับ จากนั้นเราก็มาที่เมนู Import นะครับ ตรงนี้ แล้วเราจะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ของโปรเจกต์งานที่เราดาวน์โหลดมาจาก Google Drive เมื่อสักครู่นี้ยังหลงเหลืออยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือโฟลเดอร์นี้อ่าอันนี้มันก็จะเป็นข้อมูลที่ถูกติดตั้งเอาไว้ในแอป LumaFusion เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะกินพื้นที่ความจุของตัวแอป LumaFusion เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะต้องลบออกไปด้วยนะครับ ก็คือหลังจากที่เข้ามาในโฟลเดอร์นี้นะครับ จิ้มเลือกที่เครื่องหมายที่เป็นวงกลมตรงนี้นะครับ แล้วก็จิ้มตรงนี้อีกทีหนึ่ง ให้มันเลือกทั้งหมดแบบนี้นะครับ แล้วก็จิ้มที่ถังขยะ แล้วก็ delete ทิ้งไปได้เลย ก็จะเป็นการลบแบบถอนรากถอนโคนเลยนะครับสำหรับตัวไฟล์ที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนเลยนะครับ ที่เข้ามาชมในคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าเพื่อนๆที่ใช้งานเป็นกันอยู่แล้วนะครับ แล้วถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง แปดห้าสาม ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ